สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
เข้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าค่ะ กับดิฉัน Thanawan Panthachot นะคะ และก็นักวิเคราะห์รับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ คุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะเช้านี้ดัชนีหุ้นไทยค่ะคุณเทิดศักดิ์คะรู้สึกว่าแหม
ครับ
SET Index จะแข็งแกร่งเหลือเกินนะคะเมื่อวานนี้ขึ้นมาเยอะเลย
ไม่ยอมหยุด <laughs> ครับ
เช้านี้ขึ้นมาอีกค่ะ บวก สองจุดเก้าเก้า จุดแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะพามาดูดัชนีกันหน่อยค่ะ คุณเทิดศักดิ์คะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่จุดห้าห้า จุดนะคะ SET Index ในช่วงนาทีนี้ยังคงขึ้นต่อค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายในช่วงเช้านี้นะคะ นาทีนี้เฉียด ห้าพัน ล้านบาทแล้วค่ะ มีปัจจัยอะไรคะที่ทำให้เซ็ตขึ้นมาได้ต่อเนื่องขนาดนี้คะ
จริงๆผมว่ามันเป็นประเด็นต่อเนื่องมากกว่านะครับต้องถือว่าเป็นลักษณะของโมเมนตัมที่มันเหวี่ยงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยปรับตัวสวนขึ้นมาค่อนข้างจะแรงหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลงไป
ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ด เมื่อวานขึ้นมาทีถึง ยี่สิบ นะครับแล้วก็ประเด็นที่คนคาดหวังเนี่ยก็คงจะคิดว่าหลังจากที่เริ่มเข้าสู่โรดแมพร้อยที่สองแล้วเนี่ยน่าจะเห็นอะไรที่มันเป็นทิศทางที่มันดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูดีขึ้นนะครับก็เลยเห็นการปรับขึ้นมานะครับแต่ทีนี้เนี่ยการปรับขึ้นมานะครับก็ต้องดูว่าที่ระดับปัจจุบันตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
พี อี ประมาณสัก สิบหกจุดสอง
แพงไหมคะ
นะครับ current พี อี ต้องถือว่าแพงนะครับเพราะปกติเนี่ยเราเทรดกันประมาณสัก
ค่ะ
สิบสี่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเกิน สิบหก นะครับมีอยู่ครั้งเดียวที่เกิน
อืม
สิบหก คือช่วงพฤษภานะครับของปี
ค่ะ
ห้าหก ที่ผ่านมาซึ่งขึ้นไปถึง สิบแปด เท่านะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ตามมาด้วยแรง
ค่ะ
take profit ที่ค่อนข้างจะมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
อืม
โมเมนตัมที่ขยับขึ้นไปนะครับแต่ผมมองว่าก็อย่าเพิ่งประมาทซะทีเดียวนะครับคงต้องมอนิเตอร์สถานการณ์เนี่ยใกล้ชิดหน่อยนะครับเพราะว่าการที่เทรด พี อี สูงเกินไปเนี่ยเข้าว่าความเสี่ยงนี่มันสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีอะไรก็ตามที่เข้ามาและกระทบเนี่ยอาจจะทำให้เห็นการปรับฐานราคาได้แต่ถ้าไม่มีโมเมนตัมมันก็จะเหวี่ยงมันขึ้นไปได้เรื่อยๆ
ค่ะวิ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆนี่ตอนนี้แนวต้านจะอยู่ในระดับไหนคะ
นะครับ
ห
ถ้าจุดแรกคงอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบจุด
นึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็อีกแค่
ใช่ครับ
ห้า จุดเท่านั้น
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าผ่านไปได้ล่ะคะ
ถ้าผ่านไปได้ก็คงจะเห็นขยับขึ้นไปทีละสิบจุดประมาณนั้นนะฮะก็มันจะเป็นแนวต้านระดับที่วางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องดูฟันโฟประกอบด้วยไหมคะ เห็นต่างชาติเมื่อวานนี้กลับมาขายสุทธิเป็นวันแรก
ก็ต้องดูสองทิศทางนะครับอันแรกคือทิศทางในส่วนของทุนต่างชาตินะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราพบว่าช่วงสิบกว่าวันที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
net buy ตลอดนะครับเราก็เห็นมา net sell เมื่อวานนี้เจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องมอนิเตอร์ต่อนะครับว่าลักษณะ
ค่ะ
net buy ที่เข้ามาเนี่ยมันจะต่อเนื่องแล้วก็แรงแค่ไหนนะครับถ้ารอบก่อนหน้านี้ net buy ที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วงประมาณกุมภาไปปลายนะครับซื้อขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
สามหมื่น ล้านนะครับแต่ว่าพอผ่านไปสักระยะหนึ่งเริ่มมีการใช้กฎอัยการศึกตรงนั้นเนี่ย สามหมื่น ล้านที่ซื้อมาเนี่ยขายทิ้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยซื้อขึ้นขึ้นมาประมาณสัก สองหมื่น กว่าล้านนะครับเมื่อวานเริ่มเห็นแรงขายนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับต้องมองตรงนี้เนี่ยใกล้ชิดหน่อยนะครับเพราะโดยกลไกธรรมชาติแล้วเนี่ยถามว่าโฟลมันจะไหลเข้ามารอบยาวๆเป็นสองปีสามปีเหมือน รอบก่อนนี่ไหมผมคิดว่า
เป็นไปได้ไหมคะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะโดยกลไกเนี่ยมันไม่ใช่เลย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ต้องดูกลุ่มนักทุนสถาบันในประเทศนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการซื้อสวนกับฝรั่งเนี่ยนานพอสมควรตั้งแต่ช่วงกลางปี
ค่ะ
ห้าหก เป็นต้นมานะครับตอนนี้เนี่ยสถานะซื้อสุทธิถ้าสะสมแต่นั้นมานะครับเกิน
ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้านขึ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับว่าทิศทางเนี่ยจะ
ค่ะ
move เป็นยังไงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่เห็นสัญญาณอะไรที่จะทำให้เห็นแรงขายแบบหนักๆแล้วก็ปรับตัวแรงๆนะครับแต่การที่เราอยู่ที่ พี อี ที่สูงก็ประมาทไม่ได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะแนวต้านด้านบนตอนนี้นะคะอยู่ที่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ SET Index ไทย พี อี สูงแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับค่ะว่ามีความเชื่อมั่นเหลือเกินนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ที่เซ็ตจะไปต่อพอสมควร แต่ก็ต้องระมัดระวังจับตา
ครับ
fund flow นะคะ ว่าจะยังคงมีการซื้ออย่างต่อเนื่องไหม และถามว่า SET Index ขยับขึ้นไปในระดับ พี อี ที่สูงอย่างต่อเนื่องยังไงสักวันก็ต้องมีแรงเทขายทำกำไรออกมานะคะ มาดูภาพของห้าอันดับหลักทรัพย์กันหน่อย ตอนนี้ความเชื่อมั่นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนั้นดันให้หุ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างนะคะ ที่ตอนนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งรวมถึงกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ด้วยค่ะ เช้าวันนี้เราเห็น ซี เค ขึ้นมาต่ออีกนะคะ ต่อจากเมื่อวานนี้อีกเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะยืนที่ ยี่สิบสี่ บาทถ้วนแล้ว แบงก์กรุงเทพ สองร้อยสอง บาท ซี เค พี นะคะบวกขึ้นมาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามติดด้วยตัวของ ไอ ที ดี ก็ขึ้นมาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ศรีสวัสดิ์ขึ้นมาแรงก็มีการเทขายทำกำไรลงไปค่ะตามติดกันที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันหน่อยนะคะ เราจะไปดูกันที่ตลาดในฝั่งของสหรัฐที่ปิดทำการซื้อขายไปเมื่อคืนลงไป ยี่สิบหก จุดค่ะ NASDAQ บวก สิบเจ็ด เอส แอนด์ พี บวก สาม ส่วนฝากฝั่งของยุโรปส่วนใหญ่ปิดในแดนสีเขียวค่ะ มาที่เอเชียกันนะคะ โตเกียวบวกขึ้นมา ยี่สิบหก จุดในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ ฮั่งเส็งฮ่องกงขึ้นมาแล้ว หกสิบสาม จุด เวสไต้หวันบวก สิบหก อินโดนีเซียบวก สิบเอ็ด นะคะ โซลบวกขึ้นมาได้ สาม จุดค่ะ เซ็ตบ้านเราก็บวกเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากรอบก็ค่อนข้างจะจำกัดนะคะ เพราะว่าขึ้นมาแรงเมื่อวานนี้นะคะ การกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้ค่ะ คุณเทิดศักดิ์ต้องกำหนดยังไงดีคะ
ครับผมมองว่าก็ทำได้สองลักษณะ อันแรกคือ trading นะครับถ้า trading เนี่ยคงต้องรอดูตัวที่หนึ่งมีกระแสเข้ามา
Trading
support
ค่ะเช่นกลุ่มรับเหมาใช่ไหมคะ
นะครับเช่นจะมี move ทางไหนทำพวกงานโครงสร้างพื้นฐาน
อ่า ค่ะ
รับเหมาก็จะมานะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไปดูอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของตัว earning ไตรมาสที่สองนะครับ
ค่ะ
sector ไหนที่คิดว่าผลประกอบการจะออกมาโดดเด่น sector นั้นก็จะถูก trading ขึ้นไปได้นะครับส่วนอีกอันนึงซึ่งเป็นพอร์ตสำหรับระยะยาวเนี่ยผมพยายาม
ค่ะ
move ให้เข้าไปสู่หุ้นที่เป็นหุ้นที่จ่าย dividend ดีๆเนี่ย
ค่ะ
ต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่าน่าจะปลอดภัยและอีกขาหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำกำไรตามโมเมนตัมของตลาดได้
ค่ะ เรามีโอกาสเห็นเซ็ตปรับฐานแรงๆลง
ครับ
สิบจุด ยี่สิบ จุดหลุด หนึ่งพันห้าร้อย มีโอกาสไหมคะ
ตรงนี้มันเป็นไปได้ครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ถามว่าเห็นเหตุหรือยังก็ต้องตอบว่ายังไม่เห็นเหตุขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ที่เราต้องเตือนตลอดก็เพราะว่าที่ระดับ
ค่ะ
พี อี ที่มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยผมมองว่าความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องรับมันจะมากขึ้นเรื่อยๆครับ
เพราะฉะนั้นก็บริหารจัดการพอร์ตให้ดีนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องหาหุ้นที่ คาดการณ์เรื่องของผลประกอบการดี แล้วก็มีปันผลสูงๆหน่อยนะคะก็จะได้มีการลดความเสี่ยงลงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะ คุณเทิดศักดิ์จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะจะมาหาหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้าน แล้วก็เช่นเคยเราจะเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นที่ Nation ที วี นะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนหลังโฆษณาเรากลับมาพบกันอีกครั้งนึงค่ะ
สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้เรายังคงนั่งอยู่กับทางผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะ ที่ให้แนวต้านของ SET Index ไทยของเรา ล่าสุดนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเหตุปัจจัยลบอะไรที่อาจจะทำให้เซ็ตนั้นปรับฐานอย่างต่อเนื่อง หรือว่ามีการปรับฐานแรงๆเหมือนที่เราเห็นในช่วง สอง ครั้งที่ผ่านมา แต่ว่าก็ไม่ประมาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้เองจะต้องเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานรองรับมีปันผลที่ดีเพื่อที่จะ
ครับ
safe ไว้ก่อนนะคะ วันนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำเป็น top pick ตัวไหนคะ
ครับอยากจะคุยเรื่อง เอ เอส เค ให้ฟังนะครับจริงๆตัว
ค่ะ
เอ เอส เค เนี่ยทำธุรกิจทางด้านเช่าซื้อเป็นหลักนะครับแล้วถ้ามองพอร์ตเช่าซื้อของบริษัทเนี่ยนะครับซึ่งคิดว่าเป็นสัดส่วนประมาณสัก
ค่ะ
เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตสินเชื่อรวมนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าดู Product หลักที่เขาปล่อยปล่อยเช่าซื้อนะครับก็จะเป็นตัว
ค่ะ
รถบรรทุกนะครับประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นพวกรถปิกอัพรถยนต์นั่งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีแท็กซี่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รถตู้เนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าดูจากโครงสร้างตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นรถเพื่อการพาณิชย์เป็นส่วนใหญ่นะครับทีนี้ถ้ามองเทรนด์นะครับช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะเห็นภาวะที่ชะลออยู่บ้างนะครับแต่ว่าสัญญาณที่เห็นชัดเจนเนี่ยก็คือช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับเราเห็นสัญญาณการฟื้นกลับของตัว demand นะครับในส่วนของรถเพื่อการพาณิชย์ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากนะครับแล้วก็ถ้ามองที่สถานะนะครับของ
ค่ะ
เอ เอส เค เองเนี่ยผมมองว่าเป็นการ operate บนฐานะที่ปลอดภัยมากๆนะครับถ้าดูอัตราส่วนการตั้งสำรองนะครับในส่วนของหนี้สูญที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับพบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัว
ค่ะ
เอ็น พี แอล นะครับถ้าไปเทียบลักษณะที่ธุรกิจที่ใกล้เคียงกันนะครับถ้าเป็นค่าเฉลี่ยของ banking ทั้งกลุ่มเนี่ยตั้งแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าไปดูกลุ่มที่ทำพวก
ค่ะ
leasing จริงๆเนี่ยตั้งไม่ค่อยถึงประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ค่อยถึงนะครับแต่ว่า เอ เอส เค เนี่ย ตั้ง provision ตรงนี้เนี่ยตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมคิดว่าเป็นอัตราการตั้งที่ปลอดภัยมากๆนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะเอื้อกับผลประกอบการในช่วงระยะกลางถึงยาวเนี่ยอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าการที่มีการตั้งสำรองที่สูงแบบนี้เนี่ยมันแปลว่าภาระในการที่จะตั้งสำรองในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่มากนะครับเมื่อการตั้งสำรองไม่มากนะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนนะครับทำให้ earning ของตัวบริษัทเนี่ยเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับถ้ามองในส่วนประมาณการนะครับกำไรของบริษัทนะครับ อี พี เอส นะครับในปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปดหก นะครับปีนี้เนี่ยเราคาดการณ์ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับก็เห็นมีการเติบโตแต่ว่าจุดเด่นประการสำคัญของ
ค่ะ
เอ เอส เค ก็คือเรื่องของตัวเงินปันผลนะครับ
ค่ะ
เราคาดการณ์นะครับว่าปีนี้เนี่ยจะจ่ายประมาณหนึ่งบาทสามสิบห้าตังค์นะครับซึ่งถ้าหากว่าจ่ายในเรทนี้เนี่ยนะครับที่ราคาหุ้นปัจจุบันนะครับอัตราผลตอบแทนที่เรียกว่า dividend yield เนี่ยมันสูงถึงประมาณ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าหากว่าเราไปดู pattern การเคลื่อนไหวของราคาหุ้นนะครับผมมองว่าราคาเนี่ยมีการปรับขึ้นมาแล้วก็แฟลตอยู่นานมากพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราคิดว่าหนึ่ง downside ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วยิวเนี่ย
ค่ะ
หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งเป็นตัวที่จำกัด downside มากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองตัว fair value ที่ทำกันไว้นะครับเรากำหนดนะครับที่อยู่ที่ สองจุดศูนย์หก เท่าของ book value นะครับซึ่งก็จะได้ราคาเหมาะสมนะครับอยู่ที่ระดับประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับเพราะฉะนั้น
ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์
ราคาเนี้ยใช่ครับยังมี
บาทนะคะ
upside ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะขอดูกราฟประกอบด้วยนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตสลับมาดูกราฟนิดนึงนะคะสำหรับภาพของการกำหนดกลยุทธ์เข้าซื้อนะคะ upside ด้านบนก็คือราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณยี่สิบสาม
ครับ ใช่ครับ แฟร์อยู่ที่ประมาณยี่สิบสามจุดห้า นะครับส่วนใช่ครับส่วน
ยี่สิบสามจุดห้าค่ะ
pattern การเคลื่อนไหวราคานะครับเราก็จะเห็นว่าขยับขึ้นมานะครับแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่แฟลตตรงนี้เนี่ยนานมากพอสมควรแล้วนะครับซึ่งผมก็อธิบายว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
downside มันแคบนะครับแล้ว downside เนี่ยมันถูกทำให้แคบลงไปอีกนะครับด้วย dividend yield ซึ่งสูงถึง
ค่ะ
หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่ออยู่ใน position ที่ปลอดภัยแบบนี้ downside limit upside เปิดไว้ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วอยู่ได้ หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในการที่จะเลือกเก็บเข้าพอร์ตสำหรับระยะกลางถึงยาวได้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจังหวะการรับมีแนวรับไหมคะตัวนี้
ถ้าจะดูแนวรับเนี่ยนะครับผมคิดว่าที่ค่อนข้างจะแน่นๆนะครับจะอยู่แถวๆประมาณสัก ยี่สิบจุดหนึ่ง ประมาณฮะ ยี่สิบจุดหนึ่ง ยี่สิบจุดสอง ประมาณนี้ครับน่าจะเป็นแนวรับที่แน่นแล้วนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยผมมองว่าไปดูที่
ค่ะ
fair value เลยดีกว่านะครับประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับแต่ถ้าดู
ค่ะ
high เดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ผมคิดว่าโอกาสถึงแฟร์ไม่ยากเลยนะครับ
ค่ะ สำหรับตัวของ dividend เอง หกเปอร์เซ็นต์ นี่คือยังไม่ได้จ่ายยังไม่ได้มีการแบ่งจ่ายใช่ไหมคะ
จ่ายปีละครั้งครับก็คงเป็นช่วงต้นปีหน้าหลังประกาศงบปีนะครับ
ค่ะ ค่ะก็แนะนำเป็นตัวของ เอ เอส เค นะคะก็พื้นฐานยังมี
ครับ
upside จากราคาที่เหมาะสมที่ให้ไว้ประมาณ ยี่สิบสาม จุดห้า ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ ยี่สิบจุดหก นั่นเองนะคะ แล้วก็ปันผลประมาณ
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นหุ้นแนะนำจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสในวันนี้นะคะ ช่วงนี้เริ่มทยอยเปิดสายนะคะผู้ชมทางบ้านอยากปรึกษาหุ้นกับคุณเทิดศักดิ์ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าโทรติดแล้วปิดเสียงทีวีก่อนแล้วฟังจากเสียงโทรศัพท์แทนนะคะ ตอนนี้มีสายของคุณการเข้ามารอแล้วค่ะ คุณการสวัสดีค่ะ คุณการสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เออรบกวนถามไทคอนนะคะน่าสนใจไหมคะแล้วจะรับเมื่อไหร่ดีคะ
ไทคอนนะคะ ยังไม่ได้ซื้อใช่ไหมคะ
อ๋อยังค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ ดูราคาหน้ากระดาน สิบแปดบาทยี่สิบสตางค์แล้วน่าสนใจไหมคะ
ครับถ้ามองไทคอนเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวธุรกิจตอนนี้ก็ต้องถือว่ายังไม่ได้เป็นอะไรที่ดูแล้วเติบโตหรือมีสัญญาณบวกอะไรชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเห็นอัตราการเช่าพื้นที่โรงงานนะครับที่อยู่ในตัว
ค่ะ
พื้นที่ทางภาคกลางนะครับยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับขณะที่ภาคตะวันออกเนี่ยค่อนข้างจะเต็มนะครับส่วนประเด็นในการที่จะขับเคลื่อนราคาเนี่ยมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของการที่จะรอขายโรงงานเนี่ยเข้าสู่กองทุนรีทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปลายปีมั้งครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาถึงเดือน กรกฎาคมช่วงปลายๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาจะขยับได้ครั้งหนึ่งนะครับผมมองว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นช่วง ที่มีการขาย asset เนี่ยเข้าสู่กองนะครับทีนี้ถ้าจะรอรับเนี่ยนะครับผมมองว่าคงไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากนะครับถ้ามองทางเทคนิคเนี่ยแนวรับที่ค่อนข้างจะดูแล้วมั่นคงหน่อยนะครับอาจจะอยู่แถวประมาณสัก สิบเจ็ดจุดห้า นะครับจริงๆเนี่ย ถ้าดูคู่แฝดของไทคอนนะครับคือ T-Fund นะครับ T-Fund เนี่ยเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ถ้ามองในเรื่องเงินปันผลเนี่ยราคาตรงนี้ก็ปันผลใกล้ๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเสี่ยงราคาในการที่กดลงมาเนี่ยก็มีไม่มากนักนะครับถ้าหากว่าต้องการซื้อยาวๆแล้วซื้อในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะครับลองดู T-Fund นะครับน่าจะมีความน่าสนใจมากกว่าครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปต่อที่สายคุณทิสาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสายท็อปค่ะ ท็อปในโอกาสจะขึ้นได้สักห้าสิบเจ็ดได้ไหมคะ
ซื้อไว้ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทเหรอคะ
ค่ะพอได้ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำค่ะ ตัวของท็อปติดอยู่ที่ห้าสิบเจ็ด
ค่ะขอบคุณค่ะขอบ
นะคะราคาหน้ากระดาน ห้าสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ
ครับถ้ามองโอกาสว่าจะขึ้นไป ห้าสิบเจ็ด ได้เร็วๆไหมนะครับผมยังมองไม่ค่อยเห็นโอกาสตรงนั้นเหตุผลเพราะว่าถ้าเราดู
ค่ะ
earning ในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยท็อปยังอยู่ในภาวะที่ดูแล้วไม่เติบโตมีการหดตัวลงมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับเหตุผลก็เพราะว่าธุรกิจปิโตรเคมีในฝั่งของตัวอโรเมติกเนี่ยดูแล้วยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้ามามองในส่วนของตัว
ค่ะ
fair value เนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ของเราทำไว้นะครับที่ประมาณสักห้าสิบหกบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมูลค่าพื้นฐานนะครับถามว่าถึงห้าสิบเจ็ดหรือยังก็ก็ยังนะครับตามคำถามที่ออกมานะครับทีนี้ถ้าจะมามองจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านในช่วงเวลาสั้นๆนะครับแนวรับเนี่ยคงอยู่แถวๆบริเวณสัก
ค่ะ
ยี่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยคงต้องมองที่ high เดิมแถวแถวบริเวณ ห้าสิบสามจุดห้า นะครับแต่ว่าถ้าให้ฟันธงว่าจะถึง ห้าสิบเจ็ด ได้ง่ายๆไหมในช่วงเวลาสั้นๆก็ต้องตอบว่าผมไม่คิดว่าจะถึงได้ง่ายๆนะครับก็คงต้องไปดูว่าช่วงผ่านจุด bottom ของ earning ไตรมาสที่สามไปแล้วเมื่อเข้าสู่ช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยเขาจะฟื้นกลับขึ้นมาได้แรงมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ไปลุ้นในช่วงเวลาแบบนั้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
fair value เนี่ยเราทำไว้ที่ห้าสิบหกบาทครับ
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ ห้าสิบหก บาทนะคะ ก็ถือว่ายัง ยังจะมี upside ไหมคะเกินมาแล้ว
ก็ราคานี้ก็มี upside ครับแต่อย่างที่บอกว่าเพราะตอนนี้ราคามัน
ค่ะ
ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับแฟร์เรา
ค่ะ
ห้าสิบหก ก็ upside มีเพียงแต่ว่าโดย sentiment ช่วงนี้เนี่ย earning ไตรมาสที่สองต้องถือว่ายังไม่ได้ดีนะครับ drop ลงประมาณสัก
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อเทียบกับ
อย่างนี้ก็ถือได้ใช่ไหมคะเพราะว่าติดอยู่
ไตรมาสที่แล้วนะครับถ้ามีอยู่นะครับก็ ก็ต้องบอกว่า ทนความยั่วยุนะครับของหุ้นตัวอื่นที่มันปรับตัวขึ้นขณะที่ท็อปไม่ขึ้นในช่วงเวลานี้เนี่ยได้หรือเปล่านะครับถ้าทนได้ก็ต้องลุ้นที่
ถ้าไม่ได้
earning quarter สี่ นะครับถ้า
ค่ะ ไตรมาสที่สี่เลยนะคะ
ไม่ไม่อยากจะเป็นแบบนั้นนะครับก็อาจจะต้องหาตัวที่สวิตช์ออก
ค่ะอ่า
ครับ
เดี๋ยวไปที่สายถัดไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ที วี โอ มีต้นทุนยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
ตัวไหนนะคะ
ที วี โอ
ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตัว ที วี โอ นะคะ ราคาหน้ากระดานเช้านี้ค่ะ ยี่สิบสามบาทสามสิบสตางค์
ครับ
มีต้นทุนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ถือมาหลายปีแล้วค่ะ
ครับถ้ามอง ที วี โอ นะครับถ้าถือมายาวๆแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าจุดเด่นข้อหนึ่งของ ที วี โอ คือเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะครับเราเห็นว่าจ่ายปีละสองครั้งแล้วจ่ายสม่ำเสมอคงที่แบบทุกปีด้วยนะครับอย่างปีนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะจ่ายประมาณสักทั้งปีนะฮะประมาณบาทสี่สิบตังค์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถือมานานแล้วนะครับผมว่ายิวตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูแล้วสบายใจนะครับแล้วก็ถ้ามอง
ค่ะ
fair value ที่นักวิเคราะห์เราทำไว้เนี่ยเราทำไว้ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้าสอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าอย่าง ที วี โอ เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งซึ่งน่าที่จะถือลงทุนสำหรับระยะกลางถึงระยะยาวได้นะครับส่วนในช่วงเวลาแบบนี้นะครับถ้ามองแนวรับแนวต้านในช่วงเวลาสั้นๆนะครับแนวต้านเนี่ยคงอยู่แถวๆบริเวณ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยคงอยู่บริเวณแถวๆยี่สิบสาม บาทครับ
ค่ะ ควรจะซื้อเพิ่มเพื่อถัวให้ทุนลงมาไหมคะ หรือว่ายังไม่น่าสนใจคะ
ถ้ามีมากพออยู่แล้วนะครับผมคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นมากนักในการที่จะต้องซื้อเพิ่มนะครับก็คือดูที่ความเหมาะสมของพอร์ตนะฮะอย่าให้มีการกระจุกตัวในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากจนเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไปต่อที่สายของคุณนันทวัฒน์ค่ะ คุณนันทวัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับผมถามล้านนาหน่อยครับ
ซื้อไว้หรือยังคะ
ซื้อไว้แล้วครับสิบสามจุดเจ็ดห้าครับถือยาวได้ไหมครับ
ค่ะ ตัวของลานนานะคะ ซื้อที่ สิบสามจุดเจ็ดห้า ราคาหน้ากระดาน สิบสามจุดเก้าศูนย์ ถือยาวได้ไหมคะ
ครับลานาถ้ามองโดยพื้นฐานนะครับเรามองเราทำการ search หุ้นดูนะฮะโดยตั้งเงื่อนไขไปว่าจ่ายปันผลต่อเนื่องกันสิบปีย้อนหลังนะครับ
ค่ะ
dividend yield ไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลานาเนี่ยติดอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะไปมองในส่วนของตัวราคาพื้นฐานเนี่ยเราทำไว้ที่ประมาณสัก สิบ สี่จุดหนึ่งเก้า นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าจะถือแล้วก็เก็บไว้ยาวๆรอเก็บ dividend เนี่ยนะครับผมมองว่าก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรสามารถที่จะถือได้ระยะยาวนะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นถามว่ามีประเด็นอะไรที่กระตุ้นไหมนะครับก็ต้องตอบว่ายังไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าลานาเนี่ยอยู่ในธุรกิจตัวถ่านหินนะครับซึ่งทุกคนก็ทราบว่าราคาถ่านหินเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ bottom นะครับแต่ว่าโอกาสที่จะขยับขึ้นมาในช่วงเร็วๆนี้เนี่ยมันยังไม่มีนะครับเพราะว่ามันมีกระแสในเรื่องของพลังงานทดแทนตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่น shale gas shale gas เนี่ยนะครับเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้ราคาถ่านหินเนี่ยค่อนข้างจะถูกกดอยู่ที่ระดับต่ำนะครับเพราะฉะนั้น อยู่ในภาวะที่ maintain ตัวเองได้นะครับแล้วก็มี dividend นะครับแต่ว่า ราคาถ่านหินจะขยับขึ้นไหมแล้วทำให้ราคาขึ้นหุ้นขึ้นได้เร็วไหมก็คิดว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับถ้ามีสามารถถือระยะยาวได้กินปันผลผมคิดว่าสามารถทำได้ครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากให้คุณเทิดศักดิ์แนะนำย้ำกลยุทธ์ให้กับนักลงทุนนิดนึงนะคะ ตอนนี้ SET Index ไทยบวกไม่ถึงจุดแล้วนะคะ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
จุดค่ะ
ถ้ามองการ trading นะครับผมคิดว่าก็คงต้องเลือกหุ้นประเภทที่เราคาดว่า earning quarter สองจะดีนะครับหรือว่ามีกระแสบวกที่
ค่ะ
support ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง factor อะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนหุ้นหลักที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยนะครับผมคิดว่าควรสวิชมาอยู่ที่หุ้นที่เป็นหุ้นที่ให้ปันผลเนี่ยเกิน
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มากหน่อยก็จะดีนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย ภาพ index ที่ขึ้นไป พี อี สูงมากๆนะครับลักษณะที่เราใช้คำพูดตอนนี้เนี่ยเราบอกว่าในพอร์ตที่ถือยาวนะครับพยายามปรับพอร์ตเพื่อรอรับแรงกระแทกให้ดีนะครับซึ่งการที่มี
อืม
dividend รออยู่เนี่ยผมมองว่ามันทำให้พอร์ตเราปลอดภัยนะครับส่วนส่วนที่แบ่งไว้
อืม
trading ก็เป็นเม็ดเงินอีกส่วนหนึ่งแยกไว้ต่างหากนะครับ
ค่ะ ควรจะถือหุ้นที่รอรับแรงกระแทกหรือว่าปัจจัยพื้นฐานดีๆ ปันผลดีๆ กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต แล้วควรจะมีสภาพคล่องเงินสดกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ครับผมว่าตัวพอร์ตที่จะถือพวกหุ้นปันผลเนี่ยนะครับประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าทำได้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นการเก็งกำไรเนี่ยอาจจะแบ่งสัก
ค่ะ
ยี่สิบ นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะไปตราสารหนี้แล้วก็เตรียมสำรองไว้นะครับเผื่อกรณีที่เห็นอุบัติเหตุอะไรแล้วปรับลงมาเนี่ยมันจะได้มีอีกก๊อกหนึ่งสำหรับที่จะใส่เข้าไปเพิ่มเติมได้
ค่ะ ค่ะ เบื้องต้นนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แนวรับราคาอยู่ในบริเวณไหนคะ
บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ครับ
ฮะ หนึ่งพันห้าร้อยสาม
โอ้โทษครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ สลับตัวเลขนิดหนึ่งครับ
ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ หนึ่งพันสามร้อยสิบ
ครับ
นี่ตกใจเลยนะคะก็ถือว่า
ใช่ครับ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ก็ยังเป็น downside ที่ไม่ค่อยลึกมากเท่าไหร่
ครับยังไม่ลึกครับ
ก็หวังว่าไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยใช่ไหมคะ
ครับก็อย่างที่บอกครับตอนนี้เรายังไม่เห็นเหตุปัจจัยที่มันแรงขนาดนั้นครับ
ค่ะ เป็นการกำหนดกลยุทธ์ให้เหมาะสมบริหารจัดการพอร์ต แล้วก็พร้อมที่จะมีการจับจังหวะให้ดีนะคะ ถ้าหากว่าเซ็ตมีการปรับฐานจริงๆไงก็ขอให้โชคดีกับการลงทุน คุณผู้ชมสามารถติดตามการวิเคราะห์ของคุณเทิดศักดิ์ได้ที่ Nation ที วี เช้าวันพฤหัสบดี ทุกพฤหัสบดีนะคะ ทาง Nation ที วี หมายเลข ยี่สิบสอง True Vision สามสิบสอง คราวนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ เอเชียพลัส คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss ค่ะ เราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ชมติดตามกันย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงวันนี้ THANAWAN PANTHACHOT คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรม จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส พร้อมทีมงานลาไปก่อนในเช้านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ